หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์ที่หนึ่ง คืออยากชวนดูอยากชวนวิเคราะห์ผลการสแกนเนื้อโลหะที่เปอร์เซ็นต์ทองแดงไม่สูง คือการไปสแกนแล้วพบทองแดง 63% มีเรื่องของดีบุกไม่ถึง 1% เพียงแต่วันนี้การดูการพิจารณาเราใช้ข้อมูลมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ต้องบอกว่าใช้ข้อมูลหลายมิติ คือนอกจากเราจะดูด้วยกล้อง 10x ดูตำหนิดูพิมพ์ตามที่เราคุ้นเคย เพียงแต่ผมเองชวนวิเคราะห์ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ชวนวิเคราะห์ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่ทำให้เราเห็นเรื่องของสนิม เรื่องของการผุกร่อน เรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่ผิวพระ ซึ่งก็น่าเห็นใจกับหลายๆท่านที่ยังยึดติดอยู่กับการพิจารณาเพียงมิติเดียว คือดูเรื่องของตำหนิจุดตาย เปิดหนังสือพระเทียบกับรูปเทียบกับภาพว่าเข้าพิมพ์หรือไม่ ซึ่งผมเองแค่อยากให้ท่าน พิจารณาข้อมูลในหลายๆด้าน เนี่ยครับใช้ กล้อง 10x เราได้เห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระแบบนี้ แต่เมื่อเราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นลักษณะของสนิมทองแดงที่เป็นสี ส้มอมน้ำตาล สีเหมือนน้ำหมากอยู่ที่ผิวพระ เราจะเห็นความไม่เรียบที่ผิว คือการเกิดขึ้นแบบนี้ การที่เราได้เห็นแบบนี้ มันทำให้เราเข้าใจได้ว่าแบบนี้คือการหล่อพระแบบโบราณแน่นอน คือผมเองแชร์ประสบการณ์ของคนที่ทำของคนที่หล่อหุ่นเทียนหล่อ พระมาก่อนเนี่ยครับ แบบนี้คือการเผาพิมพ์ การควบคุมอุณหภูมิของการเผา คือถ้าเราเผาไหม้เกินไปหรือไฟแก่เกินไปนะครับ มันจะทำให้ดินนวลเนี่ยมันมีการหลุดรุ่ย เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเททองเหลืองเข้าไปเนี่ยผิวพระมันจะไม่เรียบไม่เกลี้ยง เห็นไหมครับ แบบนี้พระยุคหลังเราไม่ได้เห็นอยู่แล้ว ความเรียบตึงเนี่ยมันไม่มีให้เราเห็น ในขณะเดียวกันเรื่องของสนิมเรื่องของการผุกร่อนที่ผิวพระที่บางคนพยายามจะพูดว่าเป็นความบอบช้ำของเนื้อโลหะอะไรแบบนั้น มันก็ทำให้เราเห็นความไม่เรียบที่ผิว ซึ่งผมมองว่ามันเปรียบเทียบไม่ยากเลยครับ พระองค์นี้จะ ทันหลวงพ่อหรือไม่จะแท้หรือไม่ผมเองเกิดไม่ทันเพียงแต่สิ่งที่ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำคือพระแบบนี้มีอายุ ซึ่ง พระยุคใหม่ ทองเหลืองยุคใหม่เราจะไม่ได้เห็นผิวพระแบบนี้ ในขณะเดียวกันเรื่องของการทำเก่าเรื่องของสีมันเทศที่เกลี้ยงทั้งองค์ แบบนั้นทำกันได้ผมเองเคยล้างพระสีมันเทศ ออกมาก็เป็นทองเหลืองผิวตึงๆเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ถ้าแบบนี้เวลาที่เรากัดสนิมเขาออกไปเนี่ยมันก็ยัง ไม่เรียบตึงแต่สีก็จะได้เป็นสีทองเหลืองใหม่ เพราะฉะนั้นการพิจารณาในวันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะครับว่าท่านมองหาอะไรถ้าท่านมองหาความสมเหตุสมผล ผมก็แนะนำให้ท่าน นำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงนำพระเข้าตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าตั้งแต่ผมเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ผมแนะนำ คนไปเยอะมากครับที่ไปตรวจสอบที่ไปใช้ข้อมูลหลายๆมิติ เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่ใครครับมันอยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่างที่ผมพูดว่าวันนี้เราสามารถทำได้มากกว่าแต่ก่อนครับไม่ใช่หยิบพระมาเราก็งัดกล้อง 10x มาอย่างเดียวบางคนก็บอกว่ามีความรู้เพียงพอ ซึ่ง วันนี้ท่านต้องถามตัวท่านเองแล้วครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นมันมีจุดน่าสนใจหรือไม่ในขณะเดียวกันการที่พูดว่าเป็นสายวิทยาศาสตร์มันควรจะต้องตรวจสอบได้เปรียบเทียบได้ แล้วก็อธิบายได้ วันนี้ฝากข้อมูลไว้ครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ